อัปเดตงาน ตะไคร้ปีที่แล้วยายปลูกไว้ ปีนี้เลยมาย้ายออกอีกแด่ เขาบ่เอาหญ้าออกให้มันมาเล่น หัดโพดมันแล้วบ่มีหัวนะ หัวน้อยๆ หญ้าหัดมันเนาะ อันนี้ยายเลยย้ายไว้ โอ้ย มีตะไคร้หัวถึงไคร้มันก็ดีแล้ว เพิ่นอยู่เมืองอยู่นาเพิ่นซื้อ 10 บาท 20 บาท ข่าเก่าขึ้นมาปลูกพี้ อัปเดตให้ลุงให้เบิ่ง ลกหญ้าให้แล้ว บักกระถิน ยายสะออนหลาย ให้บ่ได้กินจักเทื่อ สิไปกินกับตำบักหุ่ง บัดนี้สิเซา สิไปตำบักหุ่งกิน กับบักกระถิน กับผักขา ผักติ้ว ผักส้มป่อย พ่อแทนมันปลูก มึงเนี่ย กระถิน อยู่เมืองนอกยายบ่มีจักเทื่อ ยายสะออน หัวโกงมาที่เจ้าของ เอาลวดโกงมา เอาลวดดึงมาที่เจ้าของ ด้วยตะไคร้ ง้อยทะเลาะแท้แหละ ตูดอะ ฮะ ถ่ายรูป ใส่ <laughs> ตูดา หัวโลนหมอกคอก ไว้นางหักกระถินตา เอาคือบ่ไม้หลาย ข่อยซื้อเด้อ ข่อยว่าสิซื้อซอย โอ้ย ข่อยทั้งเมียข่อยสิกินเดี๋ยวนี้ล่ะนี่ มึงได้พ่อตู้เอาให้ เตะคันบอกแล้วเอาไม้ข่อยอันละ 100 อัน 100 บาท เดี๋ยวข่อยสิซื้อซอย ข่อยเมื่อยหลาย ข่อยหั่งอยากถ่ายรูปซื่อๆ พ่อตู้เอาบักอันนี้ให้ โอ้ย เรานอนอยู่หั่น เราไปบ่ได้ดอก อันให้รักษาสุขภาพที่ทักที่เทียกันล้มลงหั่นกับสินั่นอันนี้ ตู้เซียนน่ะ เลยให้อยู่หั่นกินหั่นนอนหั่น บ่ให้นอนอยู่หั่น 2 นาทีแล้ว ถ่ายรูปลงไลน์ให้หมู่เบิ่งก่อนตู้เอ้ย thank you หลายๆ บักกระถินสิกินเดี๋ยวนี้ละ เมื่อยหลาย สิเพลาสิพักแล้ว จักหน่อยเขาเก่าบักน้อยๆ มาส่ง สิได้เซา แป้นแล้ว เพิ่น ยายเฮ็ดน่ะ เงินเพิ่นก็บ่ดีปานนี้ เงินเพิ่นก็บ่ดีปานนี้ อันนี้ดีหลาย เดี๋ยวห้องนี้สิให้เขามาเฮ็ดอีก เฮ็ดเก็บข้าวกับเก็บของ เฮ็ดต่ำกว่านี้มันจั่งอันนั้น มันจั่งสิเอาอันอิฐบล็อกใส่ได้ มื้อเช้านี่ได้พุ้น มื้อเช้าได้ตารางพุ้น มื้อเช้านี่มื้อสวยก็อยากเฮ็ดอีก